สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi CH ค่ะ
ทะเลาะกันทีหลังถูกไหม มันก็เลยต้องคุยกันเยอะๆแต่มันไม่มีเวลาไปคุยกับพรุ่งนี้นี่แหละเดี๋ยวเจอกันเลย
19เจอกันที่ตะวันแดงบุรีรัมย์โอเคครับ
น่าจะมีโมเมนต์แบบทะเลาะกันให้แฟนคลับดูบ้างเนาะ
พี่น้องครับ กินเบียร์แบบร้อน
อุ้ย
อืม
ใน
คุณแม่อยู่โรงพยาบาลสิว่าเป็นลมติ
กินเบียร์ ดีนะครับ
ตายแล้วที่
อุ้ย
คุณแม่นี่เป็นโรคหัวใจแล้วก็สิ
ขอบคุณ แม่นิพาพรนะครับ
คุณแม่ยังเป็นโรคหัวใจอยู่ในความดันยังสิ
500 ดวง
ตายแล้ว
เห็นแต่ย่ำ
ขนาดเฮาบอกว่าชุดเพชรอย่าเพิ่งใส่
เหลืออีกประมาณ
เอาไว้ใส่มือปิดวงแท้ๆน่ะ
300 ดวงก็จะบรรลุความสำเร็จนะครับ
กะลอยใส่
อืม
บ่บอก
เมื่อนั้นก็เครียด
เพราะฉะนั้นเขาจะบ่บอก
เบบี้
เมื่อ
อย่างแล้ว
สวัสดี
ไม่เห่อ
นั้นก็เครี
ครับ ไอ้บอยบอก
เท่าไหร่ใช่ไหม
ยดให้พี่อาร์ตเยอะเดที่พี่อาร์ตเอาสุดลงรถหมดเลย
บ่ครับ
ไม่เห่อ
คือเขาเป็นคนที่ภูมิใจ
บอยบ่ได้ซื้อเลย ยุ่งมากจนลืมว่าวันไหนหวยออก
กับสิ่งเหล่านี้ เขาเป็นคนที่เขามีอะไรใหม่สูตรมือวานนี่หัวตะไหนมาได้นั่น
30 31บางซื่อครับ
แล้วมันก็ใส่เลยปุ๊บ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 แต่ของเรานี่คือเราจะเก็บไว้
ขอบคุณพี่อาริสเค้กนะครับ
อะไรโอกาสสำคัญทุกคนจะต้องได้เห็น
ส่งมา 400ดวง บอกเพิ่นแบบน่ารัก
ก็ไม่ได้ว่าหรอก
เดี๋ยวต้องไปจอง
ธรรมดา
ไปซื้อกัน
รถไม่มีไฟท้ายใช่ไหมตอง มันเป็น
รถอีแตนเด้อตองแล้วมั้งพวกรถอีแตนเขาเคยมีไฟ
97%แล้วครับบอสโอ้ย100%
เนี่ยแม่นี่หลี
แบบไหน
เสียงพี่ชาย
ในแฟนซีดี
เออ
เสียงแหบว่า
นี่ ไม่ใช่อย่างเดียวเลย
5 ขวบคนมันเบาเก่งครับ
เออ
เราอยากขิงเราอยากโชว์เราอยากโชว์ให้คนถามมาผู้ใดสื่อให้
ร้อนไอ้บอย เก่งมาก ขอบคุณ
เออคือรอแท้
แหลบ
เสียงกระเวก
คือรอแท
แล้วชอบคำนี้
้ เรามัก
ทั้งปล่อยข่อยทั้งยองข่อย
คนยอง
คนมาถามคนโมจักกะเครียดให้เขา
น้ำเจ้านี่แหละ ขอบคุณพี่อุ้ยครับ100ดวง
เออ
รอ6 7 8 9ด้วยนะครับ
คันคอยว่าปื๊ดไอ้พี่ไอ้คือรอแต่ว่าบ่ยกรอบ่เออแล้วสิบอกสิเลย
พี่เมย์ ฝนตก
ต้องชมเราก่อนอันดับแรก
เสียใจ
เสียอะไรขิงมูเจ้าหุ่นจักบ่
อยู่ที่นี่ฝนไม่ตกนะครับที่จอมพระมาเลย
ขิงไผก็ได้ขิงหอดข่อย
นวนครราชนาวานะครับพรุ่งนี้แอนบอย
ข่อยจนมาเอาข่อยให้ข่อยชนะแน่เถี่ย
ขอบคุณพี่อาริเคก400ดวงใน
ขี่เฮือมักย่อง
6,397 ดวงแล้วตอนนี้
จะแม่นบ่มักคักซะจะแม่นได้พอคักซะ
รออีก 4,000 ดวงนะครับ
เกลียดอะไรจะได้อย่างนั้นเนี่ย
ใช
ได้ไปแล้วแต่
่
ใช่จริงๆนะ
คอยหาไปอยู่ ส่งให้เบิ่งในเด้อ
ขอหัวเนี่ย
อยากหัวแม่บอกเบิ่ง อยากบอกหัว
ก็เลยได้หัว
ตาคือแดงแต่อยากนอนครับ
ก็พ่อได้หัวน้ำเล่าอยู่แล้วก็มีความหนาหนักของเรา
อืม
อันนี้บอกถึงว่าแบบ
อันนี้คนก็เยอะอยู่นะครับตอนนี้คนเยอะ
อันนี้พูดถึงว่า
แชร์ไปอีกคนละ2แชร์ได้ไหมครับ
พูดกันขำๆนั่นนี่อย่าซีเรียสอย่าไป
ก็ยังชุดแค่ยัง แค่
ตัดไปลงมาสิว่าข่อยว่าเล่าอีกนู่นนี่นั่นอีกดิ
เซเว่นอะไร
เซสโจซะด้วย
เออ
เซเว่นแล้ว
ทางมืดๆได้ในเซเว่นหลาย
14เจอกันที่อุบลโอเคครับ
อ๋อมันน้องเซมีมันเซเว่นบานนี่
ตัดอันไปลงแค่ช่วงนั้นก็พอแล้ว
คักแท้
ขิงลูกบ้านเป็นประจำเราสิเหตุในลูกบ้านทวงเราอยู่แล้วมูเจ้าต้องทวงเราเด้
ๆอืม
ท่านบอกสั่นเราสินั่นเด้เราสิรู้สึกว่าดี คนหุ่มท้ายรูปเขาเล่นจะคล้องเขาย่างออกไปจังเสีย
อืม
เขาสิมักเป่า ส่วนมากหนูจะชอบแกล้งแกแบบสมมติว่าวัน แต่ละวันเราจะถามสารทุกข์สุขดิบของงานแต่ละคนว่าเป็นยังไงพี่เป็นไงคนเยอะไหมเยอะมากเลยล้นสังกะสีแบบเยอะมากคุณว่า อุ้ยพี่ตรงนี้ก็คนเยอะคนเยอะมากเลย
ด้วยกัน
คนมาถ่ายรูปหนูเยอะมากวันนี้หนูได้ทิปตั้ง10,000จังเสีย คอยก็ต้องขิงเราเนี่ยคอยต้องชนะเรา
ตองต้องบีบแต่ดิมึงไปตีไฟใส่หมามันรู้เรื่องไหม
อย่าไปแต่งเขา
โอ้ยสายซูม บีบแต่ปิ๊กปิ๊กดี
อีไทยบ้านตื่นมันเป็นเวลานอนได้ดี
เออเห็นไหมเห็นไหมเมียโซเฟอร์พาอะไรว่านิ่งๆ
ไทยบ้านกันตื่นแล้วเนาะ
ตีไฟใส่หมามันบ่รู้ดิไฟต่ำไฟสูง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ถ้ามันบีบแต่เดี๋ยวคนผู้ช่วยพลขับว่ามัน
เราหักหลายเอา
นอนอยู่ในรถผมได้ยินฟังนอกเลย
เออมันเป็น step ใคร
เอ๊ะ
step มันเด้
ผมเมียน
มือหนีกับสางตำรานผมไม่รู้ อันเขาบอกกันว่าพี่เราต้องช่วยกันเล่นเกมนะ พี่เราต้องช่วยกันเล่นเกมเราต้องช่วยกันตอบคำถาม
บ่ตอบยัง
เอาเราสาย entertain
เบิ้งรูปเบิ้งไปแบบ อะไรอะ อะไร อะไรโอ๊ย
ถามอันแรกกับขามเลยไหม
เออ
พอแล้วอันขามเลยไหมกดได้เห็น ยังกับก้อนป๊อปทีนเห็นแล้วปิ้งใส่แล้วป๊อปไหม
เออ
ขามอันแรกขามเลย
แล้วคนไม่ได้นอนเนาะ คนไม่ได้นอนไปถ่ายรายการนี้
คือจะให้แกคิดแกคิดได้นะแต่ว่าต้องมันก็ต้องมีเวลาคนมันเบลอๆเนาะ
ใช่ใช่
เจ้าก็เบิ่งแหน่อัน
คนนอนน้อยเนี่ยมันคิดว่าท่าน
เฮ็ดอันนี้อันพุ่นน่ะหมอนรองกระดูกพุ่นน่ะผู้สาวเจ้า
ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งเหมือนกัน โอ้ย ข่อยเตรียมรับมือแล้วนี่ เตรียมรับมือกันแล้วเหรอเดี๋ยวมาก่อนจะไม่ได้นอน เอา